ก็สวัสดีและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม OMGX วันนี้ผมก็มีหนังดีเก่าๆ แนว Comedy Feel Good ในปี หนึ่งเก้าแปดแปด มาสปอยทุกคนฟังครับ กับเรื่อง Coming to America มาอเมริกาน่าจะดี ก็เป็นเรื่องราวของเจ้าชายน้อยแห่งแอฟริกาวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ที่ชีวิตเนี่ยสุดแสนจะโคตรสบาย แต่ก็ต้องถูกพ่อผู้เป็นราชาเนี่ยจับแต่งงานกับหญิงสาวที่เขาไม่เคยเห็นหน้าเลย และอาคีมหรือพระเอกเราเนี่ยก็ต้องปลอมตัวเพื่อไปตามหารักแท้ที่ประเทศอเมริกา และเรื่องราวจะเป็นยังไงก็ไปฟังผมสปอยได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยครับ เป็นเช้าที่แสนสดใสในประเทศสมุนดา กับชีวิตที่โคตรจะสบายและเพียบพร้อมไปซะทุกอย่างของอาคีมเจ้าชายน้อยวัย ยี่สิบเอ็ด ปี อาบน้ำก็ไม่ต้องอาบเอง แปรงฟันก็มีคนมาแปรงให้ ขนาดขัดจรวดเนี่ยก็ยังมีคนมาขัดให้เลยครับคุณผู้ชม และเวลาเดินเนี่ยก็ต้องมีคนมาโรยกลีบกุหลาบให้ มึงจะสบายเกินไปละอาคีม และวันนี้ก็เป็นวันเกิดของอาคีม หรือว่าพระเอกในเรื่องนี้ที่เขาเนี่ยมีอายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปีพอดี และจะได้พบกับหญิงสาวที่พ่อผู้เป็นราชาเนี่ยเลือกให้เขาครับ อาคีมเนี่ยก็เหมือนจะเซ็งๆอยู่พอสมควรเลยครับ ที่เขาเนี่ยไม่ได้เลือกหญิงสาวที่เขารักด้วยตัวเอง และระหว่างที่กินข้าวอยู่กับพ่อผู้เป็นราชา พ่อก็วอไปถามครับว่าเป็นอะไรไปล่ะอาคีม และที่ต้องวอหากันคุณผู้ชมดูโต๊ะกินข้าวของอาคีมสิครับ และจากนั้นอาคีมก็เดินมาหาพ่อเขาครับ และพอมาถึงอาคีมก็บอกกับพ่อไปเลยครับว่าเขาเนี่ยมีเรื่องไม่สบายใจหลักๆ ก็จะเป็นเรื่องเมียแหละครับคุณผู้ชม อาคีมเนี่ยมันต้องการเลือกเมียด้วยตัวเองครับ แต่ว่าพ่อเนี่ยก็บอกกับอาคีมไปนะครับว่ามันไม่เห็นจะแปลกเลย พ่อกับแม่เนี่ยตอนแรกก็ไม่ได้รักกัน แต่อยู่ไปอยู่มาเนี่ยเดี๋ยวมันก็รักกัน และการพูดคุยก็ถูกขัดจังหวะจากเซมิข้ารับใช้คนสนิทของอาคีมที่มาชวนอาคีมเราไปออกกำลังกายครับ ซึ่งอาคีมเจ้าชายน้อยของเราท่าทางจะเก่งการต่อสู้มากๆครับคุณผู้ชม และระหว่างที่สองคนนี้กำลังออกกำลังกายอยู่พวกมันเนี่ยก็พูดถึงเรื่องผู้หญิงที่จะมาเป็นเมียของอาคีมครับ อาคีมต้องการผู้หญิงที่เก่งฉลาดและมีความคิดเป็นของตัวเองครับ แต่ว่าเซมิมันเห็นตรงกันข้ามเลย มันบอกว่าแค่สวยและนมใหญ่ก็พอ พอตกเย็นทุกคนก็มารวมตัวกันเพื่อร่วมพิธีคลุมถุงชน จากนั้นเจ้าหญิงก็เสด็จมา ไม่ใช่คนนี้ และพอตัวจริงมาตุ้ยนุ้ยข้าหลวงก็ร้องเพลงต้อนรับครับ แล้วอาคีมก็ขออนุญาตไปคุยกับเจ้าหญิงตามลำพัง พอสองคนนี้ได้มาคุยกัน อาคีมมันก็ถามไปนะครับว่าเธอเนี่ยชอบทำอะไรชอบดนตรีแนวไหน อาหารจานโปรดคืออะไร แต่สาวคนนี้เธอก็ตอบได้แค่ว่าอะไรก็ได้ที่พระองค์ชอบ ถามไปสิบครั้งเธอก็ตอบแบบเดียวกันเลยครับคุณผู้ชม สาวคนนี้ถูกสอนมาให้เชื่อฟังคำที่เจ้าชายพูดครับ ถึงแม้มันจะผิดก็ตามนะ อาคีมก็เลยแกล้งโดยให้เธอเนี่ยทำเสียงเหมือนหมา และลิงอุลาอูตังพร้อมกับกระโดดขาเดียว สาวคนนี้เธอก็ยอมทำแต่โดยดีนะ จากนั้นไม่นานราชาผู้เป็นพ่อเนี่ยก็เดินมาตามครับ และสองพ่อลูกนี้ก็ได้คุยกัน อาคีมก็เลยบอกกับพ่อผู้เป็นราชาไปตรงๆครับว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่พร้อมและต้องการไปหาประสบการณ์ก่อน ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยผมเนี่ยอยู่แต่ซามุนด้าไม่เคยออกไปไหนเลย พ่อผู้เป็นราชาพอได้ฟังเนี่ยก็ตีความหมายผิดครับ และคิดว่าอาคีมอยากไปเที่ยวหาความสุขใส่ตัวเองก่อนแต่งงาน พ่อผู้เป็นราชาก็เลยอนุญาตครับ และบอกว่าอีก สี่สิบ วันค่อยกลับมาแต่งงานกับอิมานีแล้วกัน จากนั้นพ่อผู้เป็นราชาก็ไล่ให้ทุกคนที่อยู่ในงานเนี่ยกลับไปก่อน และให้ตุ้ยนุ้ยข้าหลวงจัดเตรียมกระเป๋าให้เจ้าชายเพื่อที่จะเดินทาง ด้านฝั่งอาคีมก็มาบอกความในใจกับเซมิครับว่ามันเนี่ยต้องการไปหาเมียเองไม่ต้องการให้ใครเนี่ยมาหาให้มันและเราจะไปอเมริกากันเซมิก็เลยถามไปว่าลอสแอนเจลิสหรือว่านิวยอร์กอาคีมก็เลยให้โชคชะตาตัดสินใจโดยการโยนเหรียญออกหัวนิวยอร์กออกก้อยลอสแอนเจลิสพอมาถึงสนามบินอาคีมก็บอกว่าเราเนี่ยต้องปลอมตัวนะและต้องไม่มีใครรู้ว่าฉันเนี่ยเป็นเจ้าชายแล้วโบกแท็กซี่จากนั้นก็บอกว่าเขาเนี่ยต้องการไปที่ควีนระหว่างที่นั่งรถอยู่แท็กซี่มันก็แนะนำพวกอาคีมไปนะครับว่าแบบพวกคุณเนี่ยน่าจะไปแมนฮัตตันนะส่วนมากคนรวยๆเนี่ยจะไปที่นั่นแต่อาคีมมันก็ยืนยันไปนะครับว่ามันจะไปควีนให้ได้แล้วพอไปถึงอาคีมมันก็ตื่นเต้นกับสถานที่ที่มันมามากๆครับมันก็คือสลัมดีๆนี่เองครับคุณผู้ชมจากนั้นก็เช่าห้องและห้องที่พวกมันขอไปเนี่ยมันบอกว่าขอห้องที่โสโครกที่สุดในตึกเลยนะพอสองคนนี้เข้าไปดูห้องกระเป๋าพวกอาคีมที่วางอยู่ด้านนอกตึกก็ถูกพวกคนในชุมชนเนี่ยขโมยหายหมดแล้วห้องที่เจ้าของตึกพาพวกอาคีมมาดูเนี่ยมันก็น่าจะมีคนตายใส่ด้วยครับแต่อาคีมเนี่ยมันกลับถูกใจครับแล้วก็เลือกเอาห้องนี้แหละเช้าวันต่อมาอาคีมมันก็ไปตะโกนลั่นซอยเลยครับเหมือนมันจะชอบชีวิตแบบนี้นะเนี่ยแล้วพวกอาคีมก็เตรียมตัวจะไปตามหาเจ้าสาวที่บาร์และพอพวกอาคีมลงมาก็มีคนมาขายแปรงสีฟันสีทองให้พวกมันครับของพวกนี้ก็เป็นของพวกอาคีมแหละครับที่คนในชุมชนแห่งนี้ขโมยมาลูกน้องของอาคีมมันก็ตะโกนไปนะครับว่ามีขโมยแต่อาคีมมันก็ไม่ได้สนใจนะแล้วก็บอกว่าให้พวกเขาไปเถอะเราสองคนไปหาชุดจับๆใส่ดีกว่าพอเปลี่ยนชุดเสร็จอาคีมก็มาเจอกับโฆษณาขายแชมพูยี่ห้อโซโกอาคีมก็เลยอยากตัดปอยผมที่มันไว้ตั้งแต่เด็กออกก็เลยเลือกร้านลุงในตึกเดียวกันที่พวกอาคีมเนี่ยพักอยู่โดยที่ชั้นหนึ่งพวกลุงเนี่ยเช่าเป็นร้านตัดผมไว้วันๆพวกลุงก็ไม่ได้ทำอะไรครับเถียงกันแต่เรื่องมวยพออาคีมมันไปนั่งจะตัดผมเนี่ยลุงช่างก็เลยถามครับว่าจะเอาทรงอะไรอาคีมก็เลยบอกไปครับว่าทำให้มันเรียบร้อยก็พอลุงเลยคว้ากรรไกรมาตัดฉับไปที่ปอยผมแล้วบอกว่าเอามาสองร้อยห้าสิบแล้วจากนั้นสองคนนี้ก็ไปตามหาสาวที่ฝันไว้ในผับและคนแรกที่พวกอาคีมเจอก็คือเจ๊รูปร่างอวบอันครับเจ๊เนี่ยก็บอกไปว่าฉันเนี่ยต้องการผู้ชายที่กับฉันนานๆคนที่สองอย่างสวยเลยครับคุณผู้ชมแต่เธอเนี่ยบอกว่าฉันไม่สนใจผู้ชายหรอกนะถ้าเขาเนี่ยไม่ได้ขับ บี เอ็ม ดับเบิลยู คนที่สามผัวติดคุกและกำลังจะถูกประหารชีวิตส่วนคนที่สี่เป็นสาวฝาแฝดครับและหมอเนี่ยเพิ่งผ่าตัดแยกพวกเธอออกจากกันและนี่ก็เป็นเดทแรกของพวกเธอคนที่ห้าสาย swinging คนที่หกคิดว่าชาติที่แล้วเนี่ยตัวเองเป็นโจนออฟอาร์ตวีรสตรีนักบุญคนที่เจ็ดเป็นแรปเปอร์ครับแต่ท่าทางจะเพี้ยนๆหน่อยคนที่แปดเนี่ยพูดมากเกินพูดจนสองคนนี้หลับอะครับคนที่เก้าเป็นสาวสวยเพศที่สามและอยากจะเคมเซมิด้วยครับงานนี้ หามาตั้งเยอะพวกนี้ก็ไม่ถูกใจใครสักคนครับก็เลยพากันกลับมาและได้เจอกับลุงช่างตัดผมพอดีแกก็เลยแนะนำไปครับว่าให้พวกเซมิกับอาคีมเนี่ยไปหาผู้หญิงดีๆที่โบสถ์ไม่ก็ห้องสมุดลุงช่างตัดผมเนี่ยก็ด่าพวกอาคีมไปนะว่าพวกมึงบ้าหรือเปล่าไปหาผู้หญิงดีๆที่บาร์จากนั้นลุงช่างตัดผมเลยนึกขึ้นได้ครับแล้วบอกให้พวกอาคีมเนี่ยไปที่ The Black Awareness Rally ที่นั่นมีผู้หญิงดีๆที่ถูกใจพวกนายแน่นอนแล้วพอพวกอาคีมมาถึงมันก็เป็นเวทีประกวดนางงามครับเซมิมันเลยพูดว่าให้เลือกเอาคนนึงแล้วเราเนี่ยก็กลับบ้านกันแต่อาคีมบอกให้รอดูก่อนและเมื่อการประกวดจบลงพิธีกรในงานก็มากล่าวขอบคุณคลีโอพ่อของนางเอกที่มาดูแลเรื่องอาหารการกินในค่ำคืนนี้แล้วก็ให้ลิซ่าแมคโดเวลนางเอกเธอเนี่ยมากล่าวอะไรสักหน่อยครับและพออาคีมเห็นลิซ่ามันก็ถูกใจเธอม มากๆแต่ตอนนี้ลิซ่าเธอก็มีแฟนอยู่แล้วครับคุณผู้ชมและลิซ่าเธอก็ขอรับบริจาคสร้างสวนลินคอล์นให้กับเด็กๆซึ่งอาคีมมันก็บริจาคหนักสุดในนั่นแหละครับก่อนจากพิธีกรในงานก็บอกว่าสามารถพบลิซ่าได้ที่ร้านแมคโดเวลแปดห้าศูนย์เจ็ดถนนควีนอาคีมชายน้อยพอได้ยินแบบนั้นมันก็ไปสมัครเป็นคนงานในนั่นแหละร้านแมคโดเวลมันคล้ายกับร้านแมคโดนัลล์มากเลยครับคุณผู้ชมแต่ครีโอพ่อของนางเอกมันก็บอกว่าร้านมันเนี่ยไม่ได้ก๊อปแมคโดนัลล์นะและบอกพวกอาคีมว่าพวกนั่นน่ะมีบิ๊กแม็กซ์ฉันมีบิ๊กมิกขนมปังพวกนั่นใส่งาแต่ฉันเนี่ยไม่ใส่งาแล้ววันนี้อาคีมกับเซมิก็ได้เริ่มงานทันทีครับเป็นคนทำความสะอาดในนั่นแหละอาคีมก็ทำความสะอาดไปจนเจอกับนางเอกเราเข้าครับและได้ทักทายทำความรู้จักกันก่อนจากกันอาคีมมันก็บอกกับลิซ่าไปเลยครับว่าถ้าลิซ่าคิดถึงขยะให้คิดถึงอาคีมนะจากนั้นแฟนของลิซ่าก็มาหาเขาก็คือผู้ชายที่อยู่ในโฆษณาแชมพูยี่ห้อโซโกที่อาคีมไปเห็นในตอนแรกนั่นแหละครับคุณผู้ชมเดเรลมันก็มาชวนลิซ่าไปออกเดทตามปกตินั่นแหละครับลิซ่าเธอก็เลยถามครับว่าเป็นนายใช่ไหมที่บริจาคเงินก้อนโตให้กับเด็กๆเดเรลได้ยินแบบนั้นมันก็เลยตีเนียนไปเลยครับว่าคุณก็รู้จักผมดีนี่ทุกอย่างก็เพื่อเด็กๆก่อนจะขึ้นรถไปเดเรลมันก็บอกว่ามันมีตั๋วการแข่งบาสว่างอยู่ที่นึงนะคุณเนี่ยจะชวนใครไปก็ได้และมันก็ฝากขยะให้อาคีมช่วยเก็บฝากบ้านป้ามึงสิเดเรลเจ้าชายกูนะเว้ยพออาคีมเลิกงานมันก็ไปที่ร้านตัดผมของพวกลุงครับและถามกับพวกลุงว่ามันต้องการทำทรงผมแบบนี้ทำให้มันได้หรือเปล่าพวกลุงก็เลยถามไปครับว่าทำไมถึงอยากได้ทรงนั้นล่ะทรงเดิมมันก็ดีอยู่แล้วนี่อาคีมก็เลยตอบไปครับว่าก็แค่อยากทำให้สาวๆประทับใจเฉยๆไม่มีอะไรหรอกพวกลุงก็เลยแนะนำอาคีมไปครับว่าถ้าอยากคุยกับเธอให้เข้าทางพ่อและทุกอย่างจะง่ายเช้าวันต่อมาอาคีมก็ชวนครีโอคุยเรื่องกีฬาครับแต่ก็ถูกครีโอเข้าใจผิดครับแล้วก็เตือนว่าถ้ามึงยังไม่เลิกยุ่งกับการพนันเนี่ยกูเอามึงออกแน่ แล้วอาคีมก็มาช่วยงานที่หน้าร้านครับพี่อ้วนเนี่ยก็บ่นให้อาคีมฟังแหละครับว่าฉันไม่รู้นะว่าที่แอฟริกาเป็นยังไงแต่ที่นี่เนี่ยคนรวยๆมีสาวควงกันทั้งนั้นและก็ชี้ให้อาคีมดูแดเรลที่เพิ่งมาส่งลิซ่าไอเราเนี่ยมันก็มีแค่ใจจะเอาอะไรไปสู้เขาล่ะ ตกเย็นที่บ้านของลิซ่าเธอก็อาศัยอยู่กับน้องสาวและทันใดนั้นก็มีพัสดุมาส่งถึงลิซ่าครับโดยที่น้องสาวของลิซ่าเนี่ยเป็นคนออกไปรับแทนและเมื่อเปิดดูกล่องพัสดุพวกเธอเนี่ยก็ต้องตกใจครับกับต่างหูที่โคตรจะสวยและปี้เล็กที่เขียนว่าจากผู้ชื่นชมที่ไม่ใช่ไอ้แดเรลเช้าวันรุ่งขึ้นในขณะที่เซมิกำลังเช็ดกระจกอยู่นั้นมันก็บ่นกับอาคีมไปนะครับว่าตั้งแต่มันเนี่ยมาอยู่อเมริกามันยังไม่ได้ปี้กับใครเลยระหว่างนั้นก็มีนางเอกเดินผ่านมาพอดีครับเซมิก็เลยจะให้อาคีมเนี่ยบอกเรื่องที่เขาเนี่ยซื้อต่างหูราคา ห้าแสน เหรียญให้กับเธอไปซะและเราเนี่ยจะได้ไปจากที่นี่ระหว่างที่อาคีมกำลังทำงานอยู่ที่ร้านลิซ่าก็เลยเรียกให้อาคีมเนี่ยมารู้จักกับน้องสาวเธอครับพลาสติกน้องสาวของลิซ่าเนี่ยก็เลยถามกับอาคีมไปนะครับว่านายมาทำอะไรที่อเมริกาอาคีมมันก็เลยบอกว่ามันมาเรียนนะครับแล้วก็มั่วชื่อมหาลัยไปครับมหาลัยบ้าบออะไรของมันไม่รู้ไม่เคยได้ยินชื่อแล้วพวกลิซ่าก็เลยชวนอาคีมเนี่ยไปดูบาสครับเพราะมันมีตั๋วว่างอยู่หนึ่งใบ อาคีมก็เลยตอบตกลงไปพอไปถึงที่สนามพวกอาคีมกับนางเอกก็นั่งดูบาสกันเป็นคู่ๆเลยครับและแพทริกน้องสาวของลิซ่าเนี่ยเหมือนจะชอบอาคีมอยู่พอสมควรเลยครับคุณผู้ชมแล้วเธอก็หลอกให้อาคีมถอดแจ็คเก็ตออกและเอามือล้วงเข้าไปเหลาปิกาจูให้พี่คีมเฉยไม่นานอาคีมน่าจะอึดอัดแหละครับก็เลยลุกขึ้นพร้อมกับตะโกนแล้วก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนระหว่างที่ต่อคิวจะฉี่ก็มีผู้ชายขายน้ำคนหนึ่งครับจำอาคีมได้มันเนี่ยก็ดีใจมากๆที่ได้เจอกับเจ้าชายตัวเป็นๆผู้ชายขายน้ำคนนี้มันก็พูดประมาณว่าไม่น่าเชื่อเลยครับว่าจะได้เจอท่านแล้วก็ถวายบังคมไปทีนึงครับอาคีมมันก็ทำหน้าเขินๆนะพร้อมกับบอกให้ผู้ชายขายน้ำคนนี้ลุกขึ้นและอาคีมมันก็รีบกลับไปที่สนามแต่ก็ถูกพวกผู้ชายขายน้ำเนี่ยเดินตามมาขอถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกมันคงดีใจมากๆครับที่ได้เจอกับเจ้าชายตัวเป็นๆและลิซ่ากับแดเรลก็เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเลยนะสองคนนี้ก็ถามกับอาคีมไปเลยครับว่าพวกเขาเนี่ยเป็นใครกันอาคีมมันก็ตอบเขินๆไปครับว่าอ๋อไม่มีอะไรหรอกก็แค่คนที่เจอในห้องน้ำน่ะและพอบาสจบทุกคนก็กลับมาทำงานซึ่งตอนนี้แดเรลมันกำลังกล่อมให้ลิซ่าเนี่ยลาออกจากงานครับเดี๋ยวมันเนี่ยจะดูแลเธอเองแต่ลิซ่าเธอก็บอกว่าเธอจะไม่ลาออกครับเพราะเธอเนี่ยรักงานนี้ในระหว่างนั้นก็มีโจรมาปล้นร้านของลิซ่าแต่เหตุการณ์นี้ก็ได้อาคีมกับเซมิครับมาช่วยไว้จัดการโจรคนนี้ด้วยไม้ถูพื้นโคตรเทพและพอเรื่องจบครีโอพ่อของลิซ่าก็มาขอบคุณพวกอาคีมที่มาช่วยร้านเล็กๆของเขาไว้ซึ่งไอ้โจรคนนี้มันปล้นร้านเขาเนี่ยห้าครั้งแล้วครับคืนวันอาทิตย์เขาเลยจะชวนพวกอาคีมเนี่ยไปงานเลี้ยงที่บ้านอาคีมเลยบอกกับเซมิไปว่าเห็นไหมเขายอมรับว่าพวกเราเนี่ยเท่าเทียมกันแต่ที่ไหนได้ครีโอให้พวกอาคีมมาช่วยงานเป็นเด็กเก็บรถกับคนชงเหล้าไอ้พอเริ่มงานเซมิกับอาคีมก็ทำหน้าที่ของตัวเองไปอาคีมมันก็เป็นเด็กเอ็นให้กับแขกในงานนี่แหละครับแดเรลมันก็มาชมอาคีมที่จัดการโจรนั่นซะอยู่หมัดและมันเนี่ยก็โม้ให้อาคีมฟังนะที่ตอนนั้นมันไปช่วยไม่ได้เนี่ยเพราะว่ามันเนี่ยถือแก้วกาแฟอยู่ แล้วคลีโอพ่อของลิซ่าก็ประกาศเรื่องสำคัญให้กับคนในงานปาร์ตี้ฟังครับว่าแดเรลเพิ่งจะขอลิซ่าแต่งงานซึ่งลิซ่าเธอก็ไม่รู้เรื่องนี้ด้วยครับพ่อกับแดเรลเนี่ยแอบไปตกลงกันเองทำให้ลิซ่าเธอไม่พอใจกับเรื่องนี้มากๆและต่อว่าแดเรลไปฉะหนึ่งและลิซ่าเธอก็เดินออกมานั่งข้างนอกคนเดียวจากนั้นอาคีมเราก็เดินมาปลอบใจเธอลิซ่าก็บ่นให้กับอาคีมฟังไปนะครับว่าเธอเนี่ยไม่ชอบให้ใครมาบังคับเช้าวันรุ่งขึ้นอาคีมมันก็มาปลุกเซมิไปทำงานครับซึ่งตอนนี้เซมิมันประท้วงครับคุณผู้ชมมันบอกว่ามันไม่อยากอยู่ในห้องโสโครกแบบนี้ไอคีมก็เลยบอกไปครับว่าถ้ามึงอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยมันก็ตกแต่งห้องสิแต่ยังไงวันนี้มึงก็ต้องไปทำงานพอมาถึงที่ทำงานเพื่อนตัวอ้วนของพวกอาคีมเนี่ยก็ฝันที่จะเป็นผู้จัดการในร้านนี้แหละและพูดให้กำลังใจพวกอาคีมไปครับว่าแรกๆฉันก็ถูพื้นแบบพวกนายนี่แหละแต่อีกไม่นานพวกนายก็จะได้เลื่อนขั้นแน่นอนพอตกเย็นอาคีมมันก็ชวนลิซ่ามาทานข้าวที่ห้องเช่าของเขาครับแต่พอมาถึงห้องเนี่ยก็ถูกเซมิเนี่ยแต่งห้องที่สุดแสนจะโสโครกเนี่ยตอนนี้มันตรงกันข้ามเลยครับอาคีมได้เห็นแบบนั้นก็เลยไม่กล้าให้ลิซ่าเนี่ยเข้าไปที่ห้องครับเพราะมันได้โกหกลิซ่าไว้ครับว่ามันเนี่ยโคตรจะจนจากนั้นอาคีมก็ไปยึดเงินทั้งหมดของเซมิไม่ให้ใช้จ่ายเกินตัวแล้วก็ใส่ไว้ในถุงเบอร์เกอร์แล้วก็ต่อว่าเซมิไปครับว่าถ้ามึงไม่มีเงินมึงก็จะสร้างเรื่องไม่ได้ และชวนลิซ่าไปกินข้าวที่อื่นระหว่างทางอาคีมมันก็เอาเงินที่ยึดมาจากเซมิเนี่ยไปให้คนไร้บ้านครับทั้งคู่เนี่ยก็มาเดทกันแถวๆนั้นแหละซึ่งคนไร้บ้านหลังจากที่เห็นเงินที่อาคีมเอามาให้เนี่ยก็เดินมาขอบคุณอาคีมยกใหญ่เลยครับลิซ่าพอเห็นเธอก็ทึ่งมากๆนะว่าทำไมอาคีมเนี่ยถึงมีอิทธิพลต่อคนรอบตัวจังตั้งแต่ตอนอยู่ที่สนามบาสละแล้วลิซ่าเธอก็ถามกับอาคีมไปว่าที่บ้านของอาคีมเนี่ยทำอาชีพอะไรพระเอกก็เลยโกหกไปนะว่ามันเนี่ยเป็นคนเลี้ยงแพะและในคืนนั้นทั้งสองคนก็ลงเอยด้วยการเต้นรำและจูบกันอย่างดูดดื่มเซมิหลังจากที่ถูกยึดเงินไปมันก็ไม่มีทางเลือกนะก็เลยพยายามเขียนจดหมายไปหาราชาผู้เป็นพ่อของอาคีมว่าตอนนี้ผมไม่มีเงินแล้วช่วยส่งเงินมาให้ผมด้วยในตอนแรกเซมิมันขอไป สามแสน แต่พนักงานในนั่นเนี่ยบอกไปว่าเอาไปล้านหนึ่งเลยขอทันทีละพอเซมิมันกลับมาที่ห้องมันก็เจอกับน้องสาวของลิซ่าที่เธอเนี่ยออกมาตามหาอาคีมที่ห้องพักแต่เธอเนี่ยก็เจอแค่เซมิแล้วเธอเนี่ยก็สงสัยว่าพวกเซมิเนี่ยเอาเงินมาจากไหนลำพังเงินเดือนของพวกเซมิเนี่ยซื้อของพวกนี้ไม่ได้หรอกเซมิมันจนมุมครับคุณผู้ชมก็เลยต้องเล่าทุกอย่างให้เธอฟังเมื่ออาคีมกลับมาหลังจากที่ไปเดทกับลิซ่าพอมันเปิดประตูเข้าไปเนี่ยอาคีมก็มาเจอกับเซมิและน้องสาวของลิซ่าที่สองคนนี้เพิ่งแลกเปลี่ยนของเหลวกันเสร็จน้องสาวลิซ่าเนี่ยก็บอกกับอาคีมไปครับว่าเธอเนี่ยเสียใจด้วยนะที่เรื่องของเราเนี่ยไปต่อไม่ได้ก่อนจากเธอก็หอมแก้มเซมิแล้วบอกว่าฝันดีเพคะเซมิเนี่ยมันโกหกแพทริกไปครับว่ามันเป็นเจ้าชายอาคีมก็เลยถามไปนะว่ามึงเป็นเจ้าชายแล้วกูเป็นใครวะเช้าวันต่อมาลิซ่าก็จะออกไปเที่ยวกับอาคีมเหมือนเดิมละจนพ่อเนี่ยสงสัยครับว่าเด็กสองคนนี้น่าจะมีใจให้กันพ่อก็บอกกับลิซ่าไปนะครับว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยชอบหน้าอาคีมเท่าไหร่ก็เข้าใจความหวังดีของพ่อนะอยากให้ลูกสบายได้แต่งงานกับชายที่มีฐานะดีแต่ลิซ่าเธอก็ไม่ได้สนใจคำเตือนของพ่อครับด้านฝั่งอาคีมก็ต้องการย้ายห้องจากห้องนี้ไปห้องที่โสโครกกว่าเดิมอาคีมก็เลยขอแลกห้องกับเจ้าของตึกนี่แหละแล้วจากนั้นอาคีมก็ไปเดทกับลิซ่าที่พิพิธภัณฑ์ส่วนราชาเนี่ยก็มาหาอาคีมเพราะเขาเนี่ยได้รับจดหมายจากเซมิที่เขียนไปขอเงินล้านนั่นแหละครับคุณผู้ชมแต่พอไปหาอาคีมที่ห้องเนี่ยก็ไม่เจออาคีมครับเจอแต่เซมิและได้ไปตามหาอาคีมต่อที่ร้านของครีโอพ่อของนางเอกพอราชาเขาไปเห็นรูปถ่ายของอาคีมที่มาเป็นพนักงานในร้านนี้แหละแล้วราชาก็บอกความจริงให้กับพ่อนางเอกไปว่าเขามาตามหาโอรสชื่ออาคีมและบอกให้ครีโอเนี่ยโทรหาเขาด้วยถ้าพวกเขากลับมาก่อนจากก็ได้เอาเงินที่เป็นรูปของอาคีมให้กับครีโอไปครับครีโอเนี่ยถึงกับลั่นเลยครับคุณผู้ชมฝั่งอาคีมก็เกือบความแตกเพราะว่าที่พิพิธภัณฑ์เนี่ยมันดันมีรูปอาคีมแล้วก็ครอบครัวเขาอยู่อาคีมมันก็เลยชวนลิซ่าเนี่ยกลับมาที่ห้องพักดีกว่าแต่พอมาถึงห้องพักเนี่ยอาคีมก็ต้องตกใจเพราะว่าทางเข้ามันมีแต่กลีบกุหลาบเต็มไปหมดเลยและอาคีมก็พอจะรู้แล้วครับว่าราชาผู้เป็นพ่อเนี่ยมาตามหาอาคีมเลยตัดสินใจไปส่งนางเอกที่บ้านดีกว่าและพอไปถึงบ้านของลิซ่าเนี่ยครีโอพ่อของลิซ่าก็ต้อนรับอาคีมดีกันไปครับดีจนมีพิรุธครับคุณผู้ชมและบอกให้อาคีมเนี่ยนั่งรอตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเขาเนี่ยไปเอาเครื่องดื่มมาให้จากนั้นครีโอก็แอบโทรหาราชาระหว่างนั้นก็มีแดเรียลมาเคาะกวนพ่อของนางเอกจนอาคีมเราเนี่ยรำคาญแล้วก็ขอตัวกลับไปก่อนและพออาคีมกลับไปลิซ่าเธอก็สงสัยครับว่าทำไมพ่อเธอเนี่ยวันนี้ทำตัวแปลกจังจนพ่อต้องยอมบอกความจริงไปว่าอาคีมเนี่ยเป็นเจ้าชายแห่งซาบุนด้ามันรวยเพราะชอบมันแล้วพวกราชาก็มาที่บ้านของครีโอ พ่อของนางเอกแต่ก็ไม่เจออาคีมครับคลีโอก็เลยโกหกไปว่าเขาเนี่ยเพิ่งออกไปเมื่อตะกี้เองไปซื้อพิซซ่าละมั้งจากนั้นราชาก็ขอคุยกับลิซ่าตามลำพังและบอกกับลิซ่าไปว่าอาคีมเนี่ยเขามีภรรยาอยู่แล้วที่ซามุนดาแต่ก็ยังไม่ได้แต่งงานกันหรอกกำลังจะแต่งเร็วๆนี้แหละฉันได้เลือกเจ้าสาวให้เขาแล้วเธอรักกับเขาไม่ได้หรอกนะและที่อาคีมมาที่นี่ก็เพื่อจะหาความสุขความสำราญเท่านั้นลิซ่าที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็โกรธมากๆแล้วก็ขอตัวออกไปข้างนอกก่อนพอคุยกันเสร็จพ่อผู้เป็นราชาเนี่ยก็บอกกับแม่ของอาคีมครับว่าคงจะแต่งกับผู้หญิงแบบนี้ไม่ได้หรอกและดูแคลนทางนางเอกไปพอสมควรเลยจนทำให้คลีโอเนี่ยไม่พอใจเอามากๆแล้วก็ต่อว่าราชาคนนี้ยกใหญ่คลีโอมันก็พูดประมาณว่าผมไม่สนหรอกนะคุณจะใหญ่มาจากไหนแต่ที่นี่อเมริกาประเทศเสรีถ้าพูดถึงลูกสาวผมในทางไม่ดีอีกผมจะเตะก้นคุณเดี๋ยวนี้แหละจากนั้นแพทริกก็ออกมาแล้วก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นพ่อเธอเนี่ยก็บอกไปว่าเจ้าชายเนี่ยรักกับพี่สาวลูกแต่ราชาคนนี้มันไม่ยอมแต่เธอเนี่ยก็ยังเข้าใจอยู่ว่าเจ้าชายคือเซมิก็เลยเถียงขาดใจไปครับว่าเจ้าชายเนี่ยรักหนูพออาคีมกลับมาที่บ้านและไปกอดแม่ของเขาแพทริกก็งงๆอะนะว่าไปกอดอาคีมได้ยังไงเขาเป็นคนรับใช้นะและชี้ไปหาเซมิคนนี้ต่างหากที่เป็นเจ้าชายแต่ครีโอพ่อของเธอก็ยืนยันไปอีกเสียงครับว่าอาคีมเป็นเจ้าชายจริงๆลูกเธอเนี่ยก็โวยไปเลยครับว่าทำไมพี่ได้แต่คนดีๆวะพออาคีมรู้เรื่องทั้งหมดมันก็ไปต่อว่าพ่อผู้เป็นราชาครับแล้วก็พูดกับแม่ว่าผมเนี่ยรักเธอนะท่านแม่และเหมือนแม่เนี่ยจะเห็นใจและก็เข้าใจครับแม่ก็เลยบอกให้อาคีมเนี่ยไปตามหาเธอเลยลูกแล้วอาคีมก็ตามไปเจอเธอที่รถไฟฟ้าใต้ดินอาคีมก็จะเข้าไปขอโทษลิซ่าแหละครับแต่เธอก็โยนต่างหูเพชรให้อาคีมไปพร้อมกับบอกว่าฉันเนี่ยไม่ต้องการมันรวมถึงคุณด้วยอาคีมก็ง้อเธอต่อครับและบอกกับลิซ่าว่าเขาเนี่ยไม่ได้รักผู้หญิงคนนั้นผมเนี่ยรักคุณแล้วคุณคิดว่าผมมาอเมริกาทำไมผมมาเพื่อหาเจ้าสาวด้วยตัวผมเองและตอนนี้ผมก็เจอแล้วคนที่อยู่ตรงหน้าของผมนี่ไงแต่ว่าลิซ่าเธอก็ไม่ได้ฟังอะนะอาคีมก็พูดต่อครับแต่ถ้าคุณไม่ได้รักผมคุณก็แค่พูดว่าไม่รักและผมเนี่ยจะไม่กลับมาที่นี่อีกและอาคีมก็ขอลิซ่าแต่งงานที่นั่นแหละครับแต่เธอเนี่ยก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วก็เดินหนีไปก่อนที่ประตูรถไฟจะปิดก็มียายคนนึงครับมาถามกับอาคีมว่าถ้าคุณเป็นเจ้าชายจริงๆฉันนี่แหละจะแต่งงานกับคุณเองอาคีมก็เลยยื่นต่างหูเพชรให้ยายไปแล้วอาคีมก็ต้องกลับไปที่ประเทศซามุนดาเพื่อเข้าพิธีแต่งงานพร้อมกับเจ้าหญิงที่เป็นลิซ่านั่นเองครับคุณผู้ชมเนื่องจากแม่ของอาคีมได้ไปพูดไหว้วานให้พ่อผู้เป็นราชาเนี่ยเปลี่ยนใจและที่ประเทศซามุนดาก็จัดพิธีแต่งงานให้กับอาคีมและลิซ่าอย่างยิ่งใหญ่โดยหนังเรื่องนี้มีภาคสองแล้วนะครับคุณผู้ชมถ้าทุกคนอยากดูต่อเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับและหนังก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้และหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปที่ เจ็ดจุดหนึ่ง เต็ม สิบ ครับส่วนเว็บมะเขือเน่าได้ไป เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ และคะแนนจากทางบ้านไปที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ